What is it?
อ่ะ You bring only this เหรอ <laughs>
Huh?
You just bring เหรอ
It was free.
โอ้โห
I help you.
โอ้ you help me.
Because I work here.
<laughs> โอเค
I know.
ดู new chair
Re-
table นะ
repair.
อ่า
It was a leg is kaput there. It's, it's, it's
<laughs>
damaged.
อ่า
So I don't know.
อืม
But will be short one.
โอเค
Look also better. No. No. No.
วันนี้เราจะทำเมนูอร่อยอร่อยกินกัน ฝรั่งก็นู่นนะ ซ่อมแซมโต๊ะนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักในสวนของเราเอามากินกับของอร่อยที่เราจะทำกินวันนี้นะ อืม ไปกันดีกว่า นี่ก็คือผัก salad ของเรานะ ที่เราปลูกไว้อะนะ นี่เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไปกินกับหมูย่างสักหน่อย หมูย่างวันนี้แบบไม่มีเอ่อน้ำซุปนะ อันนี้ก็เป็น salad แก้วที่แบบเป็นห่อห่อ salad ห่อนะ นี่ก็คือ salad ที่เราปลูก เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไปสักสองหัว แล้วเลือกหัวใหญ่ๆ นี่ ก่อนอื่นเดี๋ยวพาเดินชมทัวร์สวนก่อนเนาะ นี่สวนผักของเรากำลังเริ่มเขียวขจีป่ะ เริ่มต้นที่ <laughs> ถั่วแขกของเราก่อนเลยนะ นี่กำลังเลื้อยเลยนะ เลื้อยขึ้นไปตามที่เราทำห้างไว้ให้เขาแบบเกาะ นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นไม่แน่ใจว่ามันเป็นฟักทองหรือซูกินี่นะ ไม่แน่ใจนะ ยังไม่ติดลูกเลย นี่ ก็ออกดอกนะ นี่ก็เป็นผักแพรวที่เราเอามาปลูกนะ อันนี้นี่ก็ผักแพรวเหมือนกันเอามาใส่ดิน อืม เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไปกินเมี่ยงเหมือนกันวันเนี้ย ส่วนนี้ก็เป็นพาสลีหยอง <laughs> เหลืองๆเขียวๆไงไม่รู้ อันนี้ก็เป็นถั่วลันเตา กินได้แล้วนะตอนเนี้ย ออกลูกเต็มเลย อันนี้ไม่รู้มันคืออะไรนะ ต้นใหญ่ เก็บไปผัด เอ่อ ผัด เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวดีไหม ส่วนนี้ก็เป็นผักกาดขาวที่เราเอามาโปรยตอนนั้นนะนะ โตแล้ว เหลือแค่นี้แหละ สตรอเบอรี่ ผัก salad อันนี้น่าจะเป็นบรอกโคลีกับ เอ่อ ดอกกระหล่ำ ไม่แน่ใจเดี๋ยวมันออกก็คงเห็น อันนี้เราถอนหอมออกไปหมดแล้วนะ แล้วก็ปลูกใหม่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ที่หัวมันแดงๆอ่ะ บีทรูทนะ อันนี้ก็เพาะใหม่ เขาเรียก radish นะ นี่ก็ นี่ก็ radish อันนี้ต้นมังกร มัง มังโกน แมงกง แมงกอง อะไรวะ มัง มังโกส อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นี่ เขาจะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มโตกว่านี้ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ผักชีลาวที่ปลูกห้ารอบ เห็นยองยองยองแยงประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ก็เป็น <laughs> ข้าวโพดของเราแถวนี้ แถวนี้คือของเราหมดเลย ประมาณนี้ทุนเนี้ย ต้นใหญ่แล้ว ส่วนอันนี้เป็นของฝรั่งที่เราปลูกแข่งกันนะนะ ก็เริ่มต้นใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นผักกาดหยอง โอ้ ต้นใหญ่มากเลย <laughs> ยังไม่ได้เก็บไปกินสักที ส่วนอันนี้ก็เป็น เออ มันฝรั่งไม่เห็นออกดอก ถ้าไม่ออกดอกมันจะมีลูกไหม ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวคอยดูต่อไปนะ ประมาณนี้นะ ส่วนของเรา จากนั้นเรามาเก็บ salad ของเราไปกินกับหมูย่างดีกว่า เอากอนี้เนาะ ใหญ่หน่อย หาดูกอใหญ่ๆ โอเค เดี๋ยวเก็บด้วยกันเลย โอ้ย กอใหญ่มาก เขาทำไมเราต้องหมุนหมุนหัว อืม กลัวมันเละไงไม่รู้อะ โอ้ ดึงออกมาทั้งกอเป็นแบบนี้เลย ไม่ได้เอามีดมาตัดนะ งามมากอ่ะ อุ้ย ไม่ ไม่ salad ของเราต้นเบลเลอร์เลย กำลังแบบพอดีสำหรับห่อนะ นี่ โอ้ น่ากินมากเลย เราก็เต็ดเอาตรงนี้ออกเนาะ นี่เลยคือผักของเรา เฮ้เฮ้เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะ BBQ นี่ตั้งเลย ทูฟากันไปหรอกระดึบกระดึบมาอีกดีกว่านะ วันนี้เราจะกินหมูย่าง เครื่องปรุงอุปกรณ์ก็ง่ายๆไม่มีอะไรหรอก ก็จะมีหมูอ่ะนะ มันฝรั่งบด นี่หมู เอามาแบบนี้เลย ใส่น้ำมันลงไปเลย ชูวับ เราก็จะใส่ salt and pepper นะ ง่ายๆเลย <laughs> มันก็พริกไทย เกลือกับพริกไทย กลับด้าน จากนั้นเราก็ ย่างเลย ก็ใส่มันฝรั่งลงไป ย่างก่อนสองชิ้น เดี๋ยวค่อยย่าง ย่างอีกเพิ่มนะ ตอนนี้ก็เอาสองชิ้นไปก่อน ไม่แน่อาจจะได้สามชิ้น น่ากินเลย น่ากินมากเลย นี่ โอ้ไม่ละ
Ah, this beautiful table, yeah?
อืม
Beautiful.
โอ้โห เริ่มใช้เริ่มใช้ได้ละ อันนี้มันยังไม่เหลืองเลยอ่ะ นี่ นี่ you can eat first ก็ได้นะ น่าจะสุกแล้วแหละเนี่ย อื้อหืออันนี้เดี๋ยวฮีหนีบเองอะนะนะ โอ้ย what a good mister you do work hard you eat eat first อ่ะ
Mm. Tack så mycket.
กินเลย ลุย อืมหิวข้าว he do work hard ทำงานหนัก <laughs> อะไรนะ work hard เหรอ
Ja.
ยอบา
Jag, jag har jobbat hårt. Ja.
โอ้โหยอฮายอบัตฮอส
Ja.
โป๊กโป๊กแกโป๊กโป๊กเคอุ้ยเมื่อยแล้วนะ อื ม
It's warm today too.
โอ้ยร้อนนะ
Ja. Ja.
อืม salad
Ja.
อ๋อกับ salad
Oh.
อืมอร่อยเลยนะนี่ของเราก็ต้องรอก่อนนะมันยังไม่สุกอะ่ะ แล้วก็เอานี้ไปปิ้งต่อเลยไหม้แล้ว อ่ะพี่เดินหนีบหนีไหมโอ้สุกหรือยังเนาะเอ้ยกลับมาแล้วไอเฮียไอเฮียอะไรนะไอเฮีย
Mm.
something คานะไอเฮียซุปเปอร์คิปเกียใช่ไหม <laughs> นี่เนี่ยการจัดการเฮียซันเตอร์เนาะแล้วนี่ดีกว่าโอเค อ่ะ
Mm.
ว้าวพวกเรามีเมี่ยงนะ น้ำจิ้ม ผัก salad ปลูกเอง โอ้โห น่ากินมาก เจอขนมจีนด้วย ขนมจีน อ้าว
Hmm?
จะตักยังไงลืมเอานี่มา <laughs> อันนี้ก็ตักได้อยู่นะ ได้อยู่ อุ้ย อยากได้ noodle ไหม
No.
อืม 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 อร่อยเหรอ อือหือ นี่ทำอะไรหมอ อืมอร่อย อืม
Hmm? Bone?
อืม
Oh, the leave go.
เออ กินก่อนแล้ว โอเค นั่นก็ดิบพีชก็ได้ <laughs> มาเด้อกินข้าวนำกันจ้า ลืมไปเลยกินก่อนละ
Okay.
<laughs> ไอ้บังอาจมากเลยใช่ไหม <laughs> เอาลืมเนาะ ใส่ผักแพรวลงไป บ้าแซ่บ
So.
อืม เออ นี่เลยกินได้เลย
Good.
อาร์ตเอ็นไฮไฮอ่ะได้ เอลดิบดีสแตงจริงอ่ะ ไปเอาไปคัดเอาไปบาร์บีคิวดิ อืมเย้ โอ้ไม่ อืม